สวัสดีชาวหมึกทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Splatoon อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่เล่นนานเลย ก็ตามสัญญาครับที่ผมพูดเอาไว้เมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ผมเล่น Mewtwo นะครับ ก็จะลงคลิปของ Splatoon นั่นเอง มา ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นอาวุธที่มีชื่อว่า sniper ครับ เป็นอาวุธที่ผมฝึกค่อนข้างนานเลยทีเดียว ถามว่าตอนนี้พร้อมไหม ไม่เลยครับ แต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับอ่ะ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นทั้งหมด 4 รอบนะครับ มา sniper ผมว่ามันเล่นยากมาก คือมันไม่ใช่แนวของผมอะที่แบบจะต้องมาคอยนั่งซุ่มนั่งเล็ง มันคนละสไตล์อะเข้าใจไหม <laughs> งั้นเรามาดู sniper สำหรับเกม Splatoon กันเลยครับอ๋อ ด่านนี้นี่เอง ด่านนี้มีน้ำ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย อ่ะมา ฝั่งเรามี sniper กี่คนเนี่ย มีหมด2คนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ sniper เนี่ย ตอนเรากด ZR นะครับ เราจะสามารถชาร์จได้ครับ มันจะมีเป็นซูมนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งคืออันนี้เป็นแบบยิงแรงนะครับ อีกอันหนึงจะเป็นแบบรุ่นเบาเนี่ย มันจะไม่มีแบบให้เล็งนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนครับ sniper อยู่ข้างหน้าครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ตายหรอก มันอยู่ไกลมากเลย อ้าวกำเหมือนเราจะดูถูกพลังของ sniper มากไปหน่อย เอาใหม่ครับผมนึกว่ามันยิงไม่ถึงนั่นแหละไม่เป็นไรครับ เอ๊ะตรงนี้ขึ้นได้ป่ะ ผมไม่เคยขึ้นอ่ะ เหมือนจะเกินความสามารถเอาไปหน่อย อ่ะ ตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ ยิงเข้าไป เอ้ย สีชมพูมาไงวะ มันยิงข้ามฟากมาเหรอ แปลว่าต้องมีอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ เอาเวรกรรมยิงว่าวอีก มาจุดสำรวจครับ sniper ทั้งสอง อยู่บนหอคอยอย่างนี้ เห็นหมด เฮ้ยเอ้ยสองตัวสองตัว เห็นอยู่จ้าโอ้โห ลูกโป่งน้ำนี่ลอยมาข้างหน้าเลยครับ เห็นอาวุธของคนนี้ไหมฮะ เนี่ย item เนี้ยมันคือ sniper ที่แบบไม่มีซูมนะ แต่ว่ามันเล่นยากมาก มันยิงรัวๆเลย แต่ว่ามันไม่ต้องซูมไง ดูเหมือนใน map เราค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะครับเนี่ย งั้นเรามาทางด้านขวาดีกว่า โอ้โห สีชมพูเต็มเลยครับเนี่ย ต้องเก็บให้หมดครับ จังหวะนี้ ต้องหลอกล่อให้มันมาครับ เดี๋ยวเราจะแคมป์ตรงนี้เลยแล้วกัน ยิง ยิง skill การยิงแบบ sniper นี่ผมกากจริงๆนั่นไงเจอแล้วจ้ะนี่นะ ไหนเอ้ย อีกทีหนึ่งไหมเอ้ยยังไงข้างบน เอ้ยหมึกหมดหมึกหมด ช้าก่อนช้าก่อนเติมหมึก จะไปไหนจะไปไหน เหมือนจะวิ่งกลับลำนั่นน่ะ นี่ เออโดนไปครับหนึ่งดอกโอ้โหจะยิงโดน มาเราได้ ulti นะครับ ulti ของเราเป็นนี่ครับลำโพงคลื่นเสียงครับ อุ้ยได้มาหนึ่งศพครับ เอ้ยทางขวา ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน อะไรอะไร นี่นะ โดนไปอีกศพหนึ่งเอามาอีกศพหนึ่ง มาเดินมาถึงที่เลย จะข้ามฟากมาตรงนี้สินะ อย่าหวังอย่าหวังไม่มีอะไรจะสุขสบายนอกจากการนั่งแคมป์นะฮะเนี่ยเพียงแค่ลั่นไกเท่านั้นเอง เล่น sniper นี่แบบผมแทบไม่วิ่งไปไหนเลยอะอยู่แบบอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยนั่งแคมป์ อยู่ที่ว่าถ้าเกิดฝั่งนู้นมาสัก2ตัวอย่างงี้ผมก็ไม่ไหวนะแบบว่า มันจะไม่มีจุดยืนอะ เก็บตรงนี้ก่อนเอ้ยมาแล้วมาแล้วใช่ไหมใช่ไหม นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย โอ้โหลูกโป่งน้ำระเบิดมา2ตัวนี่หว่าเอ้ยใจเย็นเพื่อนเราคุยกันได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเวรกรรมยิงไม่โดนอีกโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีที่ไปแล้วตันแล้วโอ้โหตายเลย มันมา2ตัวเลยอะ แล้วแบบตอนยิงมันต้องชาร์จไงถ้าเกิดเราไม่ชาร์จอะระยะยิงมันจะสั้นลงแล้วก็คือผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องชาร์จประมาณไหนอะถึงมันจะยิงโดนครับมาดูครับว่าเท่าไหร่ครับเฮ้ยสูสีอยู่นะ39% ครับกับ 42% ครับโอ้โหห่างกันนิดเดียวเองแค่ 3% โอ้น่าเสียดายมากค่า4ตาย3ครับโอเคครับงั้นเรามาดูในรอบต่อไปกันเลยครับมาคนพร้อมแล้วมา โอ้ด่านนี้โอเคหน่อยด่านนี้ผมว่าด่านนี้ sniper ค่อนข้างจะ OP นะในความรู้สึกของผมอะ คือแบบมันมีจุดให้ยืนข้างบนแล้วก็เขาเรียกว่ามันจะมีช่องทางประมาณไม่กี่ช่องทางที่แบบจะต้องเป็นเส้นตรงอะ โอ้แล้วฝั่งเรามี sniper กี่ตัววะเนี่ย มาเรามาทางนี้เองเราชอบทางนี้เราถนัด ยิงเปิดน้ำร่องก่อนเลยครับ เนี่ยถ้าเกิดยิงแบบรัวๆมันเป็นอย่างเงี้ยเล็กๆยิงเข้าไป วิ่งมาไหมโหลูกโป่งน้ำมันน่าจะตายแล้วมั้ง นี่นะยิงเข้าไป เปิดน้ำร่องนะครับเปิดด้วยหมึกสีฟ้าครับ รู้สึกสดชื่นไหมล่ะ ไม่โผล่กันมาเลยงั้นเราบุกกันดีกว่า เดี๋ยวไหนเอ่ยไหนเอ่ย นางไงจะแล้วจะแล้วจะแล้ว ไหน โอ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าของไอ้ฝั่งนี่อะไรอะไร อย่าหวัง โอ้แม่งมาใกล้ๆนี่โคตรน่ากลัวเลยคือแบบเราไม่เก่งระยะประชิดเลยอะตอนที่เล่น sniper อะ เอ้ยอ้าวโอ้โหแม่งมาจ้าเอข้างหน้าเลย เสร็จไปเลยครับโรเลอร์ เอ้ยข้างหลังอ้าวเรียบร้อยครับเมื่อกี้ผมเห็นมีคน landing ลงมาดีนะที่เพื่อนเราจัดการไปให้เรียบร้อยแล้วอ้าวโรเลอร์โรเลอร์โรเลอร์อ๋อโรเลอร์ตายแล้ว ทางไหนมีทางซ้ายหนึ่งตัวเพื่อนๆน่าจะการให้งั้นเอาข้างหน้าแล้วกัน มา มันน่าจะวิ่งมาตรงนี้แหละ เพราะว่าโรเลอร์มันน่าจะ ไถมาตรงเนี้ย อุ้ยเกือบโดนแล้วขึ้นเสียง เอ็กโคเหรอ มีไหนอีกมีตรงไหนอีก โอ้โห sniper นี่เยอะมากเลยเนี่ย เฮ้ยโรเลอร์โรเลอร์โรเลอร์อ้าวตายไปก่อนครับ ตรงนั้นถังน้ำใช่ไหมหมึกหมดอีกแล้วยิงบ่อยไม่ได้ช้าก่อน อ๋อมีเอ้ย อะไรมันลอยมาข้างบนวะ เฮ้ยยังไงเอ้ย อ้าวไม่โผล่มาแล้วเหรอเฮ้ย ยังไม่มันก็ยังไม่ตายนี่โอ้โหตอนนี้สีฟ้านี่ล้อมรอบไปหมดแล้วนะครับเนี่ย เอาดิเอ้ยยังไงยังไง นี่เอาไปเลยลำโพงขึ้นเสียงเอ็กโคโอ้ได้มาหนึ่งศพครับ โหนี่แบบ โดนกดสุดๆครับสีส้มนี่แทบไม่มีครับสีฟ้าคลองเลยนะจ๊ะเอมาสิจ๊ะนี่นะ นิ่งๆระเบิดระเบิดปุ๊บโป่งน้ำกลัวที่ไหนล่ะโผล่มาเลยเราไม่กลัว จ๊ะเอโอ้ยโอ้ยถังน้ำนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> มันถอยไม่ได้ คือมันสาดมามันสาดโดนเราหรือไม่โดนคือแบบหมึกมันอยู่ด้านหลังเราไงแล้วก็ถอยหลังมันก็ติดหมึกสีส้มอ่ะมันแบบมันขึ้นที่ช้าลงอะครับ มาโอ้โหสีฟ้านี่แบบคลองแมปเลย มา อยู่ไหน โรลเลอร์เหรอโรลเลอร์เหรอสีเท้าบ้านไหมล่ะอุ้ยถังน้ำมาสองตัวเลยนี่นะใส่ไปหนึ่งตัวถังน้ำ มามีไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วอ้าวโรลเลอร์โรลเลอร์นี่นะอ้าวหรือว่าเราได้ยิง แต่เมื่อกี้เหมือนเรายิงโดนนะแต่เกี้ยอ้าวโรลเลอร์ลงมาพอดีตายเลย หมดเวลาแล้วโอ้โหอย่างนี้ชนะใสๆครับ เรียบร้อยโอ้โหกินขาดครับ65 กับ 19 <laughs> ผมว่าแบบนี้มันเป็นแบบที่แบบว่าถ้าแบบไม่ชนะมันก็ชนะไปเลยอ่ะฆ่า5ตาย1มาดูในรอบต่อไปกันเลยครับมาคนพร้อมแล้ว มาลุยกันต่อเลยนะฮะ อ้าวด่านเดิมครับ โห sniper ทั้งทีมเลยเหรอเนี่ยเอาจริงดิ โอ้โห อ่ะเรา sniper ก็ sniper วะ <laughs> อย่างนี้มันไม่แย่งหน้าที่กันหรอแล้วใครจะบุกแล้วเนี่ย โอ้ไม่เคยเล่นแบบทั้งทีมเลยเนี่ยยกเว้นว่าจะเป็นปืนกลถ้าเป็นปืนกลทั้งทีมนี่ก็ยังพอว่าหน่อย การเล่น sniper ทั้งทีมนี่มันแบบว่าเห็นลางในอนาคตเลยว่าชนะหรือแพ้เนี่ย เจอละโอ้ยิงไม่โดนครับข้างบนข้างบน โดนเข้าไปเต็มเต็มเอ็กโคมาแล้วเอ็กโคมาแล้วแล้วก็ยิง ขึ้นเสียงโดนไหมไม่โดนครับนี่แน่ไม่เห็นเหรอ headshot ไปหนึ่งศพยังไงยังไง นี่ยิงเข้าไปเปิดนำร่องก่อนเลยครับหลอกล่อให้สีส้มมาครับเราก็แคมป์อยู่ตรงนี้เลย จริงๆเราต้องเดินหน้าไปอีกหน่อยเนี่ยโอ้ยระเบิดระเบิดมันน่าจะรออยู่เยอะเลยตรงนั้นน่ะ เพื่อนเรานี่อยู่ทางซ้ายครับเนี่ยเอ้ยโอ้ย เกือบแล้วถ้ามันลงมานี่คือตายเอ้ยข้างหลังเอ้ยเดี๋ยว ปืนกลด้วยโอ้โห โห เคลื่อนที่ลำบากเลยครับเนี่ยแบบพื้นเป็นสีส้มอ่ะแค่คิดจะข้ามมาตรงนั้นยังลำบากเลย <laughs> ลำกล้องก็แบบโอ้โห ผมไม่พุ่งไปดีกว่าโหอันตรายมากแล้วตรงที่เพื่อนเราอยู่เนี่ยเปิดนำร่องครับ เฮ้ยทางขวาเฮ้ยเดี๋ยวปืนกลนี่หว่า เหมือนสู้ไม่ได้จริงครับระยะประชิดเนี่ย อะไรเนี่ยระเบิดอะไรเนี่ยฮะมาตรงฐานทำไมเนี่ยฮะ โดนสักตัวไหมล่ะฮะสักตัวไหม นี่นะ เอาโอ้โหมันพุ่งกลับฐานไปแล้วครับ งั้นเราไปผมว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะอยู่ตรงข้างหน้าฐานเราอะ มันดักจุดเกิดเลยอะครับ งั้นเรามาตรงส่วนกลางๆดีกว่ามันไม่น่าจะมาสนใจเราหรอก มันจะไปสนใจฆ่าตรง หน้าจุดเกิด โอ้ยนี่ก็บังจังเลย โอ้โหไม่น่าจะเอกับมันเลยเดี๋ยว มาเข้ามา อยู่ไหนอุ้ยมันอยู่ทางไหนวะ เอ้าเฮ้ย โอ้อ้อมมาข้างหลังเหรอโอ้ผมนึกว่ามันจะบู๊เข้ามา ไม่น่าเลยอะไรเนี่ยฮะมาข้างหน้าทำไมไป ยิงเข้าไป โอ้เอ็กโคฝั่งเราได้ไหมน่ะได้มาเหมือนเอ้ยนี่นะโอ้พอดีเลยเต็มไม้เต็มมือ เอ้ยอะไรตัวมันเนี่ย มีเหรอปืนกลครับโอ้โหชิบหาย2ตัวโอ้โหเรียบร้อยครับยืนไม่ไหวอ่ะ แบบทั้งหน้าทั้งข้างๆทั้งข้างหลังเลย นี่คือผลของการมี sniper ทั้งทีมนะครับเนี่ย มาโอกาสชนะยังมีอยู่ไม่มีแล้วผู้ผิด เวลาเหลืออยู่แค่ประมาณ15วิเอง ตรงนี้น่าจะเปิดได้แหละผมเหมือนเพื่อนเราอยู่ตรงหน้าฐานหมดเลยเนี่ย งั้นเราเก็บเอา point ก่อนเลย น่าจะพอมั้ง ยิงเข้าไป ขอหน่อยเถอะ โอ้ คือแพ้แน่ๆครับอย่างนี้มันยับมากอ่ะ ด่านนี้อย่างที่ผมบอกครับคือถ้าเกิด มีโอกาสชนะก็คือแบบชนะขาดไปเลย ฆ่า4ตาย4ก็โอเคครับงั้นเรามาดูในรอบสุดท้ายกันเลยครับ มาคนพร้อมแล้วมาลุยกันเลย sniper นี่ยังเล่นรู้สึกว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่เลยนะ หรือว่ามันบางทีมันอาจจะอยู่ที่ item ผมด้วยนะเพราะว่าไอ้พวก skill passive ไอ้พวกเนี้ย คือผมแบบกากไม่ได้ช่วยอะไรแบบให้มัน support กับอาวุธเลยอ่ะ ยิงมาเรามาทางเดิมครับจุดหากิน ไม่สิเขาเรียกว่าจุดหากินที่เอาไว้เพิ่มไหมเนี่ย เพิ่ม ulti นะครับเอ็กโคเพราะว่า มันถ้าเกิดเรายิงส่วนในที่มันไม่มีสีเนี่ย ที่มันไม่มีสีของเราเนี่ยไอเอ็กโคเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะถ้าเกิดเราไปยิงในส่วนที่โอ้โหสีน้ำเงินมาแต่ไกลเลยเฮ้ยโอ้โหบาซูก้าสีน้ำเงินอยู่ไหนวะ โอ้โหระเบิด นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ยิงเข้าไปโอ้ยผู้กันโอ้โหผู้กันนี่ไถมาแบบ ไม่กลัวอะไรเลย บูย่าบูย่า ยังไงเนี่ยเอ็กโคนี้แล้วกัน นี่ยิงเข้าไปครับ ได้ไหมไม่ได้ครับอ้าวหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวเอ้ยมาหนึ่งตัวได้ด้วยครับได้มาหนึ่งตัว โกเมนาไซนะจ๊ะ ยิงเข้าไปต้องขอโทษด้วย เมื่อกี้มันพอดีเลยเนี่ยเฮ้ยหนึ่งตัวโอ้ยจะพายพวกกันโอ้โหรถช่วยชีวิตเอาไว้ครับตั้งหลักก่อนดีกว่าดูอันตรายเหลือเกินเรื่องระยะใกล้เนี่ย เนะจะเอ ไม่มีครับมีแต่ sniper อยู่นั้นไงทางขวามาโดน sniper แบบคาวบอยกันดีกว่าเอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว มาจะ มาวัดดวงกัน ลั่นไกก่อนลั่นไกก่อนยิงเอ็กโคซ้ำอีกทีนึงได้ไหมไม่ได้ครับอ้าวเฮ้ยตายเลยวะ มันทำอะไรอ่ะโอ้บาซูก้านี่หว่า มันลงมาบนหัวเลยแน่ๆมันน่าจะโดนสะเก็ดมาส่วนหนึ่งอ่ะ ตายเลยครับเนี่ยไม่เป็นไรครับมาใหม่ครับเพื่อนๆเรามาช่วยนายแล้วแต่ดูเหมือนเพื่อนๆบอกว่าไม่ต้องก็ได้แล้วเนี่ยคือแบบสีส้มนี่แบบเต็มแมปเลยครับเนี่ย ระเบิดโอ้โหสปริงเรามีสปริงเกอร์ครับ มี skill นะแต่ไม่ใช้เลย <laughs> คือไม่รู้จะหาโอกาสใช้ตอนไหนคือยิงอย่างเดียวเลย ยิงเข้าไปครับเปิดสีส้มนำร่องครับ ยังไง อยู่ไหนกันอ้าวเจอแล้วปืนกดโอ้โหแม่งพุ่งหนีไปแล้ว หลอกล่อตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ย ผมว่าลองนี้ดีกว่ารอมันพุ่งเข้ามาเฮ้ยอะไรนะโอ้โหนี่สาดักยิงเนี่ยแม่งวิ่งอย่างโซนิกยิงระยะใกล้นี่มันยากจริงๆ โอ้ sniper สองสีเลยเห็นว่าเห็นเส้นๆป่ะเส้นๆสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย ของเราเป็นสีส้มครับมันก็รู้นะว่าเรารออยู่อ่ะเพราะว่าเราเล็งอ่ะ ได้นะ นี่นะอุ้ยไม่โดนเหรอ ยังไง เดี๋ยวก่อนเอาเอ็กโคยิงก็ได้วะ ระเบิดรอมานี่แน่อุ้ยเอ็กโคเอาไปกินโอ้โห มันลั่นไกลก่อนครับยิงไปเลยเต็มหน้าเลยกำลังจะปล่อยเอ็กโคครับโดนเข้าไปเต็มๆถือว่าตะกี้ผมตัดสินใจพลาดมากเลยนะ ขอสักศพได้ไหม ยังไม่จุใจเท่าไหร่เลย มาแล้วเอ้ยไอ้รถนี่มันบัง นี่ยิงเข้าไปตรงนี้ได้แน่นอนได้มาแล้วครับหนึ่งศพ โอเคพอใจแล้ว <laughs> เท่าไหร่เอ่ย42กับ40ครับโอ้ใกล้เคียงครับใกล้เคียง ฆ่าไปได้ทั้งหมด3ตัวนะครับตาย2เย่เลเวล18แล้ว ช่างต่ำต้อยเหลือเกิน โอเคครับคลิปของ Splatoon นะครับ อาวุธ sniper ก็ได้จบลงแล้วนะครับโอเคครับงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปของ Splatoon นะครับบ๊ายบายครับ